สนับสนุนโดยเครือสหพัฒน์ มูลนิธิดรเทียมโชควัฒนา กลุ่มบริษัทสีเทพไทย
เร็วช้าหนักเบา ปรัชญาของดร.เทียมโชควัฒนา ผู้วางรากฐานเครือสหพัฒน์ที่อาจจะเปรียบได้กับสำนวนของจีนที่ว่าเอาไว้ว่าต้องรู้จักก้าวถอยเพื่อก้าวรุก รู้จักผ่อนเพื่อเร่ง ซึ่งปรัชญานี้นะคะ สะท้อนให้เห็นเลยถึงสมดุลของการใช้ชีวิตและการทำงานที่ต้องรู้จักจังหวะเวลาที่เหมาะสม ปรัชญานี้มีจุดเริ่มต้นมาจากประสบการณ์ตรงของดร.เทียมโชควัฒนา ผู้ที่เติบโตจากครอบครัวชาวจีนพ้นทะเล พบเจอกับความยากลำบากมาตั้งแต่วัยหนุ่มทำให้ท่านได้เรียนรู้เลยค่ะว่าการทำงานที่ถูกต้องต้องอาศัยจังหวะเวลาที่เหมาะสม รู้ว่าเมื่อใดควรเร่ง เมื่อใดควรชะลอ นี่จึงไม่ใช่เป็นเพียงแค่เครื่องชี้นำการใช้ชีวิตของตัวท่านเองเท่านั้นค่ะ แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับลูกหลานและผู้ร่วมงานที่กลายเป็นเข็มทิศสำหรับองค์กร และทำให้เครือสหพัฒน์ประสบความสำเร็จและเติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคงในทุกยุคทุกสมัยค่ะ
ท่านผู้ชมครับหลักการเร็วช้าหนักเบา快慢轻重快而不乱轻而有力ของท่านดร.เทียมโชควัฒนาเนี่ยกลายเป็นปรัชญาที่คนในเครือสหพัฒน์และสังคมเนี่ยยึดถือเป็นหลักปฏิบัติประจำใจแล้วก็ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานแม้กระทั่งชีวิตส่วนตัวทุกเรื่องนะครับ ผมบอกไว้เลย คนของเครือสหพัฒน์เนี่ยนะครับจะต้องมีความซื่อสัตย์ขยันอดทน มีศีลธรรมจริยธรรมไม่เอาเปรียบใครไม่สร้างศัตรูและรู้จักยืดหยุ่นได้นี่คือเรื่องที่สำคัญมากๆครับแล้วก็จะทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและประสบความสำเร็จทั้งหมดนี้ครับถูกถ่ายทอดออกมาเป็นคุณค่าจากรุ่นสู่รุ่นและนี่ก็คือจิตวิญญาณของเครือสหพัฒน์ อยากจะเรียนถามคุณสิรินาอย่างนี้นะฮะหลักปรัชญาในการดำเนินชีวิตการทำมาค้าขายธุรกิจของท่านดร.เทียมเนี่ย มีมากมายเหลือเกินคนในเครือสหพัฒน์เนี่ยก็จะพูดถึง เร็วช้าหนักเบาแสดงว่าเป็นหลักการที่โดดเด่นมากที่สุดเลยข้อหนึ่ง
โอ้เร็วช้าหนักเบานี่สำคัญมากเลยนะคะ
ครับ
นี่คือชีวิตของเรา
อืม
ถ้าชีวิตของเราไม่รู้จักคำว่าเร็วช้าหนักเบาเนี่ยชีวิตเราจะไม่มีความสุข
อืม
จังหวะของชีวิตของเราเราต้องรู้ว่าเราควรจะทำอะไรเวลาไหนเวลานี้ต้องทำเร็วเวลานี้ต้องทำช้าเรื่องนี้ต้องขยันเรื่องนี้ต้อง
อืมอืม
เบาๆหน่อยรักษาน้ำใจสิ่งเหล่านี้คือชีวิตมนุษย์ค่ะเพราะนั้นสิ่งที่เร็วช้าหนักเบาเนี่ยมันเป็นชีวิตการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข
อื
เดียนชอบคิดว่าดร.เทียมเนี่ยไม่ได้สอนทำธุรกิจนะคะท่านสอนให้ทุกคนดำรงชีวิตอย่างมีความสุข
ม ครับ อืม
ตั้งแต่เด็กๆมาเนี่ยเดียนคิดว่าเป็นคนโชคดีที่อยู่กับท่านท่านไม่ได้สอนเราแต่ท่านสอนลูกน้องให้เราฟังท่านหวังดีต่อลูกน้องมากเลย
ครับ
จะสอนให้ลูกน้องรู้จักความสุข
อืม
และความสำเร็จเพราะนั้นมันบอกถึงวิธีการดำรงชีวิตที่ถูกต้องนะคะแล้วก็สอนให้รู้จักการเรียนรู้เพราะเราต้องรู้ว่าอะไรที่ควรจะเรียนอย่างตั้งอกตั้งใจอะไรที่เราพอรู้ก็พอไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างเรียนทุกอย่างมันจะหนักเกินไปถูกไหมฮะเพราะสิ่งที่คุณพ่อสอนก็คือเร็วช้าหนักเบาเป็นเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของมนุษย์
ครับ อืม ครับ
การดำรงชีวิตด้วยความรู้จักตัวนี้จะทำให้เรามีความสุขด้วยทำงานได้ดีด้วยประสบความสำเร็จด้วย
อืม ผมสรุปได้อย่างนี้ว่าเป็นการควบคุมจังหวะชีวิต
ใช่ค่ะ
และเป็นการให้น้ำหนักกับกิจกรรม
ใช่ค่ะ
บางเรื่องเนี่ยควรที่จะทุ่มเทก็เรียกว่าหนัก
ใช่ค่ะ
บางเรื่องเนี่ยเพลาๆหน่อยเบา
พอรู้ก็พอนะคะ
ครับผม
ค่ะ
หลักการเหล่านี้ที่คุณสิรินาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับก็ล้วนแล้วแต่มาจากหนังสือ100 ปรัชญาคุณธรรม
ปรัชญาดร.เทียมใช่ค่ะ
ของดร.เทียม
ปรัชญาทุกอย่างคือชีวิตของเราเพราะนั้นปรัชญานี้ช่วยเรามาก
อืม ครับ
คุณพ่อจะให้กำลังใจทุกคนเลยนะคะ
ครับ อืมอืมอืม
ทำงานมากก็ผิดมากทำงานน้อยก็ผิดน้อยเพราะนั้นเราอย่ากลัวที่จะทำงานผิด
ครับ
แต่เราต้องเรียนรู้ว่า
อืม
ผิดแล้วเป็นครู
ทำมากผิดมากทำน้อยผิดน้อยถ้าไม่ผิดเลยคือไม่เคยทำ
น้อยผิดน้อย ไม่ได้ทำงานไม่ได้ทำงาน
อืม
<laughs> เพราะนั้นเราต้องเข้าใจนะคะแล้วคุณพ่อก็บอกว่าผิดนี่คือครูถ้าเรารู้ว่าเราทำผิดเนี่ยเราแสดงว่าเราชนะ
ครับ อืม ครับ
เรารู้แล้วบทเรียนบทนั้นคุณพ่อสอนดีมากนะคะ
อื ม ครับครับ
แล้วก็บอกให้เราเนี่ยอย่างเนี้ยอยากเจริญก้าวหน้าต้องทำตัวเหมือนคนขึ้นเขาตัวงอนิดหนึ่งอ่อนน้อมกับผู้ใหญ่
ครับครับ อ๋อเวลาเดินขึ้นเขาเนี่ยตัวเราต้องเอียงขึ้นไป
ฮะ ถ้าเราอยากจะทำงานให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเราต้องรู้จักเคารพผู้อื่น
ครับครับ ครับ
เราต้องเห็นคนอื่นเก่งกว่าเราต้องเคารพเขาให้ความเคารพผู้อื่นเสมอ
ครับ ครับ อืม
คุณพ่อสอนเยอะมากค่ะ
ครับผม
แล้วเราก็ฟังมาตั้งแต่เด็กนะคะแต่ไม่ได้มาจับครบเรื่อง
ครับ อืม
พอคุณพ่อจากไป100 ปี
ครับครับ อืม
ก็มาทำหนังสือเล่มนี้
คุณสิรินาคิดว่าการที่เราได้เกิดมาเป็นลูกหลานของท่านดร.เทียมเนี่ยนะครับ ส่งผลให้คนในครอบครัวส่งผลให้คนในเครือเนี่ย รักกันไม่ทำร้ายกันคิดดีทำดีเพราะคำสอนของท่านใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าสิ่งที่คุณพ่อสอนมาตลอดคือต้องเป็นคนดีกลัวที่สุดคือเราเผลอทำไม่ดี แต่คุณพ่อสอนอันหนึ่งที่พวกเราถือคุณพ่อก่อนจากไปก็สั่งไว้ว่าให้สอนหลานๆนะคะคือซื่อสัตย์อดทนรักษาเครดิตไม่เอาเปรียบคน
ครับ
แล้วก็คบแต่คนดีไม่สร้างศัตรูอันนี้เป็นคำสั่งเลยว่าครอบครัวโชควัฒนาทุกคนต้องเป็นแบบนี้
นี่หรือเปล่าครับคือหลักปรัชญาซึ่งรับมาจากดร.เทียมแล้วก็ยึดเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของตัวคุณสิรินาเอง
คือคิดว่าทุกอย่างที่ดำรงชีวิตมาจากปรัชญาดร.เทียมหมดนะคะแต่สิ่งที่ทำอยู่ตลอดเวลาแล้วมองว่าตั้งใจทำก็คือผลักน้ำออกไปน้ำไหลเข้ามาคุณพ่อสอนว่าอันนี้คือการว่ายน้ำเพราะนั้นทุกครั้งที่เราว่ายน้ำเราต้องเอาน้ำออกไปก่อนแล้วน้ำก็จะเข้ามาใหม่เราต้องทำสิ่งที่ดีที่สุดเสมอให้คนอื่น
ครับ ครับ ครับ
ถ้าเราทำสิ่งที่ดีๆให้คนอื่นสิ่งที่ดีๆจะกลับมาหาเราเวลาสอนลูกน้องหรือทำอะไรก็ตามก็จะบอกเลยว่าของที่เราทำทั้งหมดต้องดีที่สุด
ครับ
ในเครือสหพัฒน์เนี่ยมีความตั้งใจมากเลยที่จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแล้วเชื่อว่าพี่น้องทุกคนเวลาทำสินค้าตั้งใจมากเราใช้ทุกอย่างที่คุณพ่อสอนแต่อันนี้สำคัญที่สุด
ครับ
คือเราให้เราจะต้องเป็นผู้ให้เสมอ
ครับผม
ถ้าเราให้อะไรใครได้เราก็อยากให้นะแต่เราให้ด้วยความคิดนะฮะไม่ใช่ให้สิ่งที่ทำให้เขานิสัยไม่ดีอะไรเงี้ยก่อนจะให้ต้องคิดก่อนว่าทำให้เขาดีขึ้นไหม
ให้หลักการให้ความคิด
ให้หลักการให้ความคิดให้สิ่งที่ดีๆให้กับคนอื่นให้มากที่สุด
ครับผม
เพราะสิ่งเหล่านั้นมันจะทำให้เรามีความสุขเพราะเราอยู่กับสิ่งแวดล้อมที่ดีอยู่กับคนดีเนี่ยโอ้โหความสุขมีมากเลย
ในโลกธุรกิจที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความไม่แน่นอน ปรัชญาเร็วช้าหนักเบา เป็นหลักคิดที่ช่วยให้การบริหารจัดการมีทั้งพลังและความยืดหยุ่น เร็วในทางธุรกิจหมายถึงความสามารถในการตัดสินใจอย่างทันท่วงที มองเห็นโอกาสในตลาดและลงมือทำก่อนใคร เช่น การพัฒนาสินค้าใหม่ หรือการเข้าถึงผู้บริโภคในจังหวะที่เหมาะสม แต่ในขณะเดียวกัน ช้าก็สำคัญไม่แพ้กัน เพราะการสร้างรากฐานที่มั่นคงต้องอาศัยเวลา ความอดทน และการคิดอย่างเป็นระบบ ธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจึงต้องรู้จักลงทุนระยะยาว ไม่รีบเก็บเกี่ยวจนต้นทุนพื้นฐานยังไม่แข็งแรง ด้านหนักคือการทุ่มเทพลังในการทำงาน การลงแรง ลงทุน และยืนหยัดต่อสู้ เมื่อต้องเผชิญกับวิกฤต หรือการแข่งขันที่ดุเดือด ความหนักแน่นเช่นนี้ทำให้องค์กรสามารถผ่านพายุและก้าวต่อไปได้ ส่วนเบาคือการรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ยืดหยุ่นต่อวัฒนธรรมการทำงาน และไม่สร้างความกดดันเกินจำเป็นให้กับบุคลากรหรือคู่ค้า เมื่อรวมเข้าด้วยกัน ปรัชญานี้จึงเป็นรากฐานที่ทำให้ธุรกิจไม่เพียงเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แต่ยังเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน เพราะมีทั้งพลังในการแข่งขัน และความเมตตาที่สร้างความเชื่อใจให้แก่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
หลักปรัชญาคำสอนของท่านดรเทียมเนี่ยนะฮะมีเยอะแยะมากมายครับแต่ที่เห็นทุกคนพูดกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนในเครือสหพัฒน์เนี่ยนะครับ เร็วช้าหนักเบา
แน่นอนครับ
ก็อยากจะถามพี่เวทินนะครับว่าได้มีการยึดเอาหลักเร็วช้าหนักเบาเข้ามาบริหารธุรกิจหรือใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหมครับ
เร็วช้าหนักเบาเราฟังงงตอนแรกงง
ครับ
ไม่รู้คืออะไรแล้วก็ไปเรียน MBA ใช่ไหมฮะ
ฮะ
จนในที่สุดผมไปตั้งอยู่โรงงานหนึ่งซึ่งเป็นซัพพลายเออร์ให้โตโยต้า
อืม ครับ
โตโยต้าก็มาสั่งของ
อืม
แล้วบอกว่าคุณต้อง just in time โรงงานก็มีที่เยอะแยะให้ผมส่งของวันละ4รอบ
ครับ
ผมก็ส่งไปทั้งล็อตก็ได้
อืม
แต่ให้ส่งวันละ4รอบแล้วเขาก็เข้ามาพัฒนาโรงงานผม
อืม
สอนหลัก Toyota Production System ระบบ just in time จนในที่สุดผมก็พบว่า
ครับ อืม
just in time ก็คือเร็วช้าหนักเบานั่นเองทำไมคุณจะต้องมีสต็อกเยอะ
ครับ
มันก็คือหนักถ้ามันมีเบาได้มันก็เบา
อืม
ใช่ไหมครับทำไมคุณต้องรีบผลิต
ครับ
คุณผลิตช้าก็ได้ในเมื่อลายประกอบเขาเรียกคุณวันละเท่านี้
อืม
กลายเป็นว่าเร็วช้าหนักเบาอ่ะมันไปอธิบาย ทฤษฎีของ Toyota Production System Just in Time ซึ่งเราเรียนใน
ครับ
MBA
ครับ
เสร็จแล้วก็มาทำค้าปลีก
อืม
ผมเนี่ย มาทำตัวเรียกว่าโลจิสติกหรือคลังสินค้าให้กับร้านสะดวกซื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่เราส่งไปหน้าร้านเนี่ยเขาไม่เอาเยอะ
ครับ อืม
เขาเอาทีละชิ้นตัวไหนขายดีทีละ20ชิ้นตัวไหนขายไม่ดีก็วันละชิ้นก็พอเติมครั้งละชิ้นก็พอออกไปชิ้นหนึ่งก็เติมชิ้นหนึ่ง
ครับ
แล้วมีสต็อกอยู่2ชิ้นผมก็มาพบว่ามันก็คือเร็วช้าหนักเบาเหมือนกันพอต้องมาดูแลหน้าร้าน
อืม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 
ก็มีเร็วช้าหนักเบาอีกร้านมันขายไม่ดีไม่มีกำไรโอ้ยค่าใช้จ่ายสูง
ครับ
เราไปถึงก็บอกเฮ้ยต้องลดค่าใช้จ่ายต้องลดค่าใช้จ่ายลดค่าไฟนะ
อืม
อย่าเปิดแอร์2ตัว
ครับ
ทิ้งน้ำหนักกับตรงนั้นมาก
อืม
จนลูกน้องกลัวไปหมด
อ
มาเช็คดูต่อให้ค่าไฟเท่ากับ0
ืม
บาท ร้านนั้นก็ขาดทุนอยู่ดีเปลี่ยนใหม่ฮะไปทิ้งน้ำหนักทำยังไงจะดึงลูกค้าเข้ามาไปแจกใบปลิวไหมติดป้ายยังไงไหม
ครับ อืม
สิ่งที่เร็วและต้องทิ้งน้ำหนักคือสิ่งที่ต้องทำก่อนหลังจากลูกค้าเข้ามาเต็มแล้ว
อืม
ค่อยมาประหยัดไฟมาลดความสูญเสียเพราะฉะนั้นเราจะต้องคำนวณก่อนว่า
ครับ
อะไรควรจะเร็ว อะไรควรจะหนัก อะไรรอได้เร็วช้าหนักเบาใช้ผมบอกตรงใช้ทุกวัน นี่เป็นแค่ตัวอย่างบางตัวอย่าง
ครับ
พูดไม่รู้จบครับเรื่องเร็วช้าหนักเบาเนี่ย
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง บริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชน The Mall Group
ผมรู้ว่าพี่เนี่ยลูกหลานชาวจีน
เอาดูหน้าก็รู้แล้ว
100% เลยมั้งเพราะนั้นเนี่ยการที่พี่ได้เติบโตขึ้นมาในครอบครัวคนจีนวัฒนธรรมแบบจีนได้มีการเรียนรู้หรือว่านำหลักการอะไรเกี่ยวกับจีนเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันบ้างไหมครับ
ครับ สมัยผมเด็กๆเนี่ย
ฮะ
คุณแม่ให้เหล่าซือมาสอนภาษาจีนกลาง
อืม
มาทุกสัปดาห์
ครับ
เรียนภาษาจีนกลางอยู่7 ปีครับ
เรียนอยู่7 ปี
7 ปี
ต้องเก่งมากเลย
อ่านออกเขียนได้พูดได้คือยุคนั้นเนี่ยผมไปโรงเรียนเนี่ยในยุคนั้นนะมันมีแอนตี้คนจีนอยู่
อืมอืมอืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นในการที่เราไปบอกว่าเราเรียนภาษาจีนเนี่ย
อืม
บางทีมันดูไม่ดีมันเหมือนกับเราเป็นคอมมิวนิสต์
อันนี้คือความคิดของอันนี้ผมพยายามเข้าใจความคิดของเด็กยุคนั้นแล้วความคิดของเด็กในโรงเรียนยุคนั้นด้วยเขาก็จะมองว่าเฮ้ยถ้าคุณเรียนภาษาจีนเนี่ยคุณเป็นคอมมิวนิสต์
ความคิดของเด็กในวัยนั้น ใช่ ใช่ ใช่
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยความคิดแบบนั้นเนี่ยภาษาจีนมันเลยไม่เข้ามา
อืม ครับ
มันเข้าไปแล้วล่ะแต่มันถูก reject ออก
อืม เออ
วันนี้พูดอะไรไม่ได้เลย
อืม
เสียดายมากเราไม่คิดเลยว่าจีนจะพัฒนาจากคอมมิวนิสต์เปลี่ยนมาจนเจริญรุ่งเรืองด้านเทคโนโลยีและนำเป็นผู้นำของโลกในด้านนี้ได้
ครับ
เราเสียดายที่เราพูดภาษาจีนไม่ได้
แล้วทุกวันนี้ครับหลากหลายธุรกิจที่พี่เวทิตดูอยู่บริหารอยู่ได้มีการติดต่อกับฝั่งจีนมากน้อยขนาดไหนครับ
ช่วงนี้เริ่มเยอะครับ ในอดีตผมบอกเลยผมเริ่มมาคือญี่ปุ่นเหมือนที่คุณบุญยสิทธิ์พูด
ครับครับครับ
ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปอยู่ญี่ปุ่นไปญี่ปุ่นทุกปีนะฮะเสร็จแล้วก็ไปติดต่อทางอเมริกาบ้างนะครับไปงาน
ครับ ฮะ
CES ทุกปี
ครับ
ดูเรื่องราวต่างๆนานา
อืม
แต่ยุคนี้ ไม่รู้เป็นอะไรครับ เจอแต่คนจีน ไปเมืองจีนปีนี้ไปมาแล้ว
อืม
3 หนเนื่องจากว่าตอนนี้ความเจริญมาอยู่ที่จีนหมด
ครับ
แล้วผมก็ได้มีโอกาสพบกับนักธุรกิจจีน ซึ่งกลายเป็นว่าภาษาเราก็ไม่รู้
อืม
แต่มันสนิทกัน
ครับ
นะฮะพูดจาถูกคอกันแล้วเขาก็
อืม
อยากจะทำธุรกิจกับเมืองไทย
ครับ อืม
ผมก็อยากส่งออกไปจีนเขาก็อยากมีของมาขายในไทยเขาก็อยากจะ
อืม
set up บริษัทเมืองไทยผมก็ช่วยเขาไปมาหาสู่พบกันมาถึงก็กินข้าวกันคุยเรื่องงานแนะนำงานกัน
อืม
ก็รู้สึกดีที่ว่าถึงแม้ภาษาเราไม่ได้ นักธุรกิจจีนก็ดันพูดภาษาอังกฤษได้ขึ้นมาสมัยนี้
สิ่งที่พี่เวทิตได้รับมาจากท่านดร.เทียมโชควัฒนา
ครับ
และเครือสหพัฒน์นะครับประสบการณ์คำสอนต่างๆนานารวมทั้งแรงบันดาลใจพี่เวทิตคิดว่าจะส่งต่อ ให้ลูกหลานรุ่นต่อไปยังไงแล้วมีวิธีส่งยังไงครับ
ผมคงเลียนแบบ คุณปู่ผมนะครับเพราะว่าท่านไม่ยัดเยียด
ครับ อืม
เราก็คงยัดเยียดไม่ได้การทำให้ภูมิใจและเป็นแบบอย่างสำคัญกว่า นอกเหนือจากความดีที่ผมได้รับจากคนข้างนอกที่พูดถึงคุณปู่ผม ผมยังเห็นชีวิตท่าน ความขยัน ความมุ่งมั่น การทุ่มเทให้กับการงาน มันสอนไม่ได้มันต้องแสดง ในเมื่อคุณปู่ผมแสดงให้ผมเห็นแล้วแสดงให้คุณพ่อให้คุณอาของผมเห็น ผมก็ต้องแสดงสิ่งนี้ให้กับรุ่นต่อไปเช่นเดียวกัน
ครับ
หนึ่งทายาทที่ยึดปรัชญาการทำธุรกิจและใช้ชีวิตด้วยแนวคิดน้ำไม่เต็มแก้วที่เปิดกว้างต่อการเรียนรู้และยอมรับความเปลี่ยนแปลงเสมออย่างคุณพิภพโชควัฒนาเขาเติบโตมาท่ามกลางเครือสหพัฒน์ที่รุ่นก่อนวางรากฐานอย่างแข็งแรงด้วยความซื่อสัตย์และจริยธรรมซึ่งเขานำมาต่อยอดด้วยมุมมองของคนรุ่นใหม่ในโลกดิจิทัลคุณพิภพเชื่อว่าความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่ต้องเกิดจากความหมกมุ่นความเข้าใจและความหลงใหลในสิ่งที่ทำพร้อมยอมรับความผิดพลาดเป็นบทเรียนโดยใช้คำสอนจากดร.เทียมว่า ผิดได้แต่อย่าผิดซ้ำและให้แชร์ความรู้เพื่อให้คนอื่นไม่พลาดตามเขาพัฒนาองค์กรด้วยการผสมผสานความแข็งแรงจากคนรุ่นก่อนกับเทคโนโลยีใหม่เช่น IT Seamless Innerwear Digital Fair และ AI เพื่อยกระดับธุรกิจสู่อนาคตอย่างสมดุลพร้อมดึงจังหวะเร็วช้าหนักเบาในการผลักดันสินค้าอย่างเหมาะสมเขามองว่าสิ่งสำคัญของผู้นำคือการลงมือทำแม้จะไม่รู้ทั้งหมดและต้องสร้างแรงบันดาลใจจากภายในสู่ทีมงานและสังคมวงกว้างทั้งหมดนี้คือแนวทางการขับเคลื่อนธุรกิจที่ไม่หยุดนิ่งพร้อมขับเคลื่อนสหพัฒน์ให้เป็นมากกว่าเครือบริษัทแต่เป็นพลังทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมของคนไทย
เรียนถามอย่างนี้นะครับว่าเครือสหพัฒน์ของเราเนี่ยนะฮะอยู่คู่กับสังคมไทยมานานเกือบศตวรรษแล้วจะ100 ปีอยู่แล้ว
นั่นคือเป้าหมายเรา
เรามีการยึดหลักปรัชญาอะไรของเครือหรือเปล่า
ปรัชญาของในเครือเนี่ยมี
ครับ
หลายอันมากเลยแต่ผมว่าจริงๆเนี่ยเท่าที่ผมรับทราบรับฟังจากหลายๆคนมานะจริงๆหลายๆคนก็จะพูดถึงคำว่าเร็วช้าหนักเบาผมว่าในรอบช่วง
ครับ
80 ปีที่ผ่านมาคำพูดนี้จริงๆมันมีการนำมาใช้ต่อเนื่องเรื่อยๆในเรียกว่าในชีวิตการทำงานของทุกๆคนโดยเฉพาะของในเครือสหพัฒน์
ครับ ครับ
วิธีการใช้มันยังไง
ครับ
นะในโดยส่วนตัวผมนะ
ฮะ
ส่วนตัวผมเนี่ยอย่างเหตุการณ์ช่วงโควิดที่ผ่านมานะผมยังจำได้ตอนที่ห้างสรรพสินค้าต้องปิดหมดล็อกดาวน์หมดช่วงแรกๆนะเราก็ไม่รู้ทำยังไง
โอ้โห ปิด ครับ
สิ่งแรกที่ ขึ้นมาก็ต้องบอกว่าจะเร็วดี จะช้าดีจะหนักจะเบาอย่างน้อยมันก็จะเป็นโจทย์หนึ่งที่จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราควรต้องไปในลักษณะไหนช่วงโควิดเนี่ยถามจริงๆอ่ะ มีอะไรที่เราสามารถทำให้เราตัดสินใจได้บ้างว่าเราต้องทำอะไรบ้างสมมติห้างสรรพสินค้าเราบอกเราอยากจะเร่งเร็วอยากให้ห้างเปิดทำได้ไหม นะ
ทำไม่ได้
ทำไม่ได้แล้วเราทำอะไรได้อีกบ้างสิ่งที่เมืองไทยขาดคนไทยขาดแคลนคืออะไรเราบอกว่า หน้ากากใช่ไหมครับหน้ากากเป็น
ครับ
surgical mask
อือฮึ
ชุด PPE นะ
อืม
เรามาเร็วเรื่องพวกนี้
ครับ
และอีกคำหนึ่งที่มาสอดคล้องไปกับคำว่าเร็วคือคำว่าหนัก นะจริงๆคำว่าหนักนี่ผมมีคำแปลหลายมุมมากเลยนะแต่คำว่าหนักในมุมนั้นนะคำว่าหนักตัวนี้คือพยายามทำให้มันสำเร็จ
หนัก อื มๆๆๆ
หลายๆคนอาจจะไม่ทราบว่าชุด PPE เนี่ยในช่วงโควิด นะครับเมืองไทยไม่มีคลัสเตอร์นี้นะ แต่เราสามารถสร้างให้มันเกิดขึ้นมาได้เนี่ยใช้ระยะเวลาเพียงประมาณ40กว่าวัน
40กว่าวัน
40 กว่าวันเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศผู้ผลิตนะครับประเทศอื่นๆเนี่ยจริงๆอาจจะไม่สามารถที่จะผลิตหาสินค้าหรือว่าของพวกนี้ออกมาให้กับทุกๆคนใช้กันได้ช้ากับเบาล่ะ
ครับ นั่นน่ะสิ
บางครั้งบางคราวมันมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่สามารถบุกไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่
ครับ
เราก็ต้องรู้จักรอเผาๆลงไปบ้างรู้จักว่าจังหวะที่จะมาถึงเนี่ยมันจะเป็นจังหวะไหน
ครับ
นะครับคือโดยภาพรวมๆเนี่ยคำพูด4คำเหมือนกันเนี่ยสามารถตีความหมายได้เยอะ
อืม โลกเนี่ย เพิ่งจะมาฮิตกันมากเลยคือเรื่องของ ESG ไม่ว่าจะเป็น Environmental Social Governance แต่ได้ข่าวว่าตั้งแต่ยุคสมัยอดีตท่านประธานท่านดรเทียมเนี่ย คิดมาก่อนแล้ว
ผมต้องบอกอย่างนี้ว่าจริงๆทุกวันนี้อดีตประธานทำให้ในเครือเราหนึ่งก็คือเน้นเรื่องความซื่อสัตย์
อืม
พอเน้นเรื่องความซื่อสัตย์นะผมว่าเรื่องเพื่อสังคมเนี่ยมันก็จะเป็นคีย์ที่ติดตามกันมา
ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่จริงๆเนี่ยทุกวันนี้เวลาเราพูดถึงเนี่ยเราก็จะมีในเรื่องของ 3G เป็นเรื่องของ good people good people ก็มีเรื่องของความ
อืม ครับ
honest นะเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับ
ครับ
good product
อืม
สินค้าต้องดีด้วย
อือฮึ
นะครับแล้วก็ good society มันเป็น 3G ก็คือคนดี
อืม
สินค้าดี
ครับ
สังคมดี
ครับ
ทำไมถึงเป็น3ตัวนี้
อือฮึ
นะจริงๆต้องบอกว่าตัวนี้มันถูก sharpen จนเป็นอะไรที่เข้าใจกันง่ายๆนะครับ
อือฮึ
ต้องบอกว่าในอดีตสมัยท่านอดีตประธานเนี่ย ทุกๆวันเกิด ท่านก็จะมีสิ่งที่จะขึ้นมาพูดเราก็มีการทำเทปบันทึกไว้มันมีปีหนึ่ง1984ท่านมีขึ้นมาพูดในเรื่องของถ้าท่านมี1แน่นอนก็ครอบครัว2ก็บริษัทของท่าน3ก็ คืนสู่สังคมท่านมีวิสัยทัศน์ที่ให้ความสำคัญกับสังคมมากแล้วก็มีวิสัยทัศน์ในการให้ความสำคัญกับพนักงานมากๆในมุมมองของรุ่นผมนะรุ่นที่3เนี่ยก็จะมีความรู้สึกว่าท่านให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้ช่วงเริ่มต้นเราอาจจะยังคิดไม่ออกคำว่าเร็วช้าหนักเบาถูกไหม
ครับ ครับ
นะตกลงเรื่องไหนต้องเร็วก่อน
อืม
เหมือนกันนะเรื่องพวกนี้ผมว่าถ้าจะพูดไปเนี่ยทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องที่สำคัญคือท่านเคยพูดว่ากำไรอาจจะไม่ใช่สิ่งสุดท้ายเราต้องมองว่าพนักงานด้วยแล้วก็สังคมด้วยผมก็เพิ่งไป
อา
ได้ยินในคำพูดที่คล้ายๆกันมาจากอีกที่หนึ่งเหมือนกันนะเขาเรียกว่า triple bottom line
Triple bottom line ว่าสิ่งสุดท้ายที่เราต้องการแล้วมันคืออะไร เป็นปรัชญายุคใหม่ที่เขาใช้กัน
ลองนึกภาพดูว่าจริงๆเนี่ยทุกวันนี้เราพูด
ครับ
sustainability เนี่ยแต่เรายังไม่ได้
ครับ
measure หรือไม่ได้วัดผลมันมากขนาดนั้นนะแต่ในความเป็นจริงเนี่ยไอ้ bottom line ของแต่ละบริษัทเนี่ยเราวัดกันที่ profit แต่ในความเป็นจริงเนี่ย คนได้อะไร society ได้อะไร ผมว่านี่จะเป็น key ที่น่าสำคัญมากขึ้นต่อไปในอนาคต
ครับ
และจริงๆ ถ้าจะลิงก์กลับไปเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่จริงๆ
ครับ
ไม่อยากจะเชื่อว่า มันเป็นเรื่องที่ถูกมองมาตั้งแต่
ตั้งแต่ยุคสมัย 1984 สัก 40 ปีก่อน
1984
หลักปรัชญาชีวิตที่แท้จริงของเครือสหพัฒน์ ซึ่งถูกบริหารโดยตระกูลโชควัฒนา นั่นก็คือความมั่นคงจากภายใน ไม่ลืมรากเหง้าไม่ลืมแก่นแท้ไม่ลืมอุดมการณ์ของท่านดร.เทียมโชควัฒนาซึ่งสั่งสอนให้ลูกหลานนั้นรู้จักถึงความขยันซื่อสัตย์อดทนรู้จักหลักการในการบริหารเร็ว ช้าหนักเบาเพราะจุดสูงสุดในการทำธุรกิจของตระกูลโชควัฒนานั้น ไม่ใช่ผลกำไรแต่คือการส่งต่อคุณค่าส่งต่อศีลธรรมและประโยชน์กลับคืนสู่ประชาชนสู่สังคมสู่ประเทศชาติแก่นแท้นั้นสำคัญมากนะครับ เหมือนกับสุภาษิตจีนซึ่งกล่าวเอาไว้ว่าสู้ต้าเกินเซิน สู้有多大根就有多深ต้นไม้จะสูงใหญ่ได้รากนั้นต้องหยั่งลงลึก